สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Melo เองจ้า เนื่องจากในวันนี้ 12 สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ วันนี้ทาง Garunto จึงมีคอนเทนต์เกี่ยวกับแม่ลูกสุดฮามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน แน่นอนว่าถ้าพูดถึงแม่ลูกในดาบพิฆาตอสูร หลายๆคนก็จะนึกถึงเรื่องเศร้าๆกันแน่ๆ แต่จริงๆแล้วยังมีแม่ลูกอีกหลายคู่นะ ที่เป็นแม่ลูกสุดฮา ในวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมสุดฮาของเหล่าแม่ลูกกัน จะมีเรื่องราวของแม่ลูกคู่ไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย เย้ คู่แรกคาโลจิมิสึริและแม่ ถึงแม่ของมิสึริจะไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อออกมา หรือมีบทแบบจริงๆจังๆเลยก็ตาม แต่ในอดีตของมิสึริก็ได้มีฉากสุดฮาที่ทำให้เราฮากากแม่ลูกคู่นี้กันเลย อย่างที่เรารู้กันว่ามิสึริเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับพลังกายที่มหาศาล มีความหนาแน่นของมวลกล้ามเนื้อที่มากกว่าคนทั่วไปถึง 8 เท่า ใครโดนมือคู่นี้อัดเข้าไป ได้มีร้องจากกันแน่ๆ และฉากสุดฮาของแม่ลูกคู่นี้ ก็เกิดขึ้นตอนที่มิสึริอายุได้เพียง1 ขวบ 5 เดือนเท่านั้น ตอนนั้นแม่ของมิสึริที่กำลังตั้งท้องน้องชายอีกคนหนึ่งอยู่ และกำลังจะดองผัก ซึ่งแม่ก็ต้องยกหินที่หนักถึง 60 กิโล ลองนึกดู คนท้องต้องยกหินหนักขนาดนี้ ขนาดคนธรรมดาอย่างเรายังไม่รู้เลยจะทำได้หรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่ๆ แต่ด้วยความเป็นห่วงของมิสึริในวัย1 ขวบ 5 เดือน จึงได้ทำการยกหินหนัก 60 กิโลด้วยตัวเอง ทำเอาแม่ถึงกับตกใจ เข่าอ่อน นั่งรองเท้าหลุดกันเลยทีเดียว จากคุณแม่ที่ไม่เคยตกใจอะไรง่ายๆ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถึงกับตกใจ ไม่ตกใจได้ไง อยู่ลูกตัวเองที่อายุแค่1 ขวบ 5 เดือนมายืนน้ำลายย้อย ยกหินหนัก 60 กิโลซะอย่างนั้น ดีนะ แม่ไม่ตกใจเป็นลมไป ไม่งั้นจากฮาจะเป็นเศร้าแทน เป็นอีกฉากหนึ่งที่ทั้งฮาและประทับใจแม่ลูกคู่นี้มาก คู่ที่ 2 ทันจิโร่และคุณแม่คิเอะ ถึงสองแม่ลูกคู่นี้จะไม่ได้มีโมเมนต์ให้เราเห็นมากเท่าไหร่นัก เพราะปรากฏตัวมาแค่ตอนเดียวก็ดันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วแม่ลูกคู่นี้ก็มีความฮาอยู่นะ ซึ่งความฮาของแม่ลูกคู่นี้ที่มีเหมือนกัน ก็คือวีรกรรมหัวสุดแข็งโป๊ก ที่แข็งเกินจะบรรยาย แต่หลายคนอาจจะได้เห็นความแข็งของหัวทันจิโร่กันมาบ้างแล้ว แต่ต้องบอกเลยนะ ว่าความแข็งนี้ได้รับสืบทอดมาจากทางพันธุกรรม มาจากคุณแม่คิเอะ คิเอะก็มีความหัวแข็งมากเหมือนกัน ซึ่งวีรกรรมสุดฮาที่เหมือนกันของแม่ลูกคู่นี้ ก็คือการเอาหัวโขกสิ่งต่างๆนี่แหละ ของคุณแม่ก็เคยสร้างตำนานการไล่หมูป่ารูปแบบใหม่ ในการใช้หัวโขกมาแล้ว ทำเอาหมูป่าถึงกับวิ่งเตลิดหนีไปเลย แข็งขนาดไหนเนี่ย ส่วนคนลูกนี้ก็ได้สืบทอดมาเต็มๆ เรียกได้ว่าเดินตามรอยคุณแม่เลย ไม่ว่าจะเป็นการเอาหัวโขกหิน หินถึงกับบอกเจ็บนะเฟ้ย โขกเพื่อน เพื่อนถึงกับน้ำลายฟูมปากเลย หรือโขกเสาหลักวายุ ก็ถึงกับเข่าทรุด เลือดกำเดาอาบกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทันจิโร่ได้แม่มาเต็มๆ เป็นคู่แม่ลูกที่มีวีรกรรมสุดฮาไม่แพ้คู่อื่นเลยจริงๆ คนปกติที่ไหนเขาเอาหัวไปโขกคนอื่นกันเนี่ย คู่ที่3คุณแม่สึยาโกะและสึมิเระ เพื่อใครไม่รู้หรือลืมไปว่าคนนี้คือใคร เขาคือบรรพบุรุษของตระกูลคามาโดะหรือภรรยาของซึมิโยชินั่นเอง ซึ่งความฮาของสึยาโกะนั้นไม่ใช่หัวสุดแข็งโป๊กเหมือนคิเอะและทันจิโร่นะ แต่คือการนอน สึยาโกะเป็นผู้หญิงที่นอนเก่งมาก เก่งขนาดที่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่สึยาโกะกำลังเดินทาง แต่จู่ๆเจ้าตัวก็เผลอหลับไประหว่างทางซะงั้น ขี้เศร้าของจริงเลย อยู่ๆจะนอนก็นอนเฉยเลย แต่นี่ก็ไม่ใช่ความฮาของแม่ลูกคู่นี้นะ ความฮาของแม่ลูกคู่นี้เกิดขึ้นตอนที่โยริอิจิได้มาเยี่ยมที่บ้าน ซึ่งปกติแล้วสึยาโกะจะเป็นคนที่เลี้ยงลูกและกล่อมลูกให้นอน แต่ไม่รู้ไปกล่อมเอาอีท่าไหน คนที่หลับกลับเป็นสึยาโกะซะงั้น ประเด็นคือคนที่ต้องกล่อมสึมิเระกลับกลายเป็นโยริอิจิแขกที่มาบ้านซะงั้น โยริอิจิก็เลยกล่อมสึมิเระจะหลับปุ๋ยเลย สรุปหลับทั้งแม่ทั้งลูก สึมิเระคงคิดในใจว่า เดี๋ยวนะ หนูป่ะที่ต้องหลับมิใช่แม่ แต่แม่ดันแย่งนอนก่อนเฉยเลย ก็จบกันไปแล้วกับคลิปแม่ลูกสุดฮาแต่ละคู่นี้ฮาๆกันทั้งนั้นเลย หวังว่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะ แล้วเจอกัน